วันนี้ผมมีจอยครอบจักรวาลตัวหนึ่งมันแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ วันนี้ผมมากับ GameSir T4 Pro ครับ จริงๆ ตัวนี้เนี่ยออกมาสักพักใหญ่ๆ แล้วนะ จริงๆ ออกมาเมื่อ 2 ปี 1 ปี 2 ปีที่แล้วนะครับ แต่วันนี้เป็นตัวอัปเกรดนะครับ ก็คือจัดการเกี่ยวกับเฟิร์มแวร์เกี่ยวกับตัวฮาร์ดแวร์ทั้งหมดนะครับ อัปเกรดเพื่อให้สามารถใช้งานกับเกมได้มากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ลักษณะจอยจะเป็นยังไงครอบจักรวาลที่ผมบอกเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง มัน connect ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น wireless บลูทูธระบบไร้สายทุกอย่างได้หมดเลย ครอบขนาดไหนลองไปชมกันนะฮะ ที่สำคัญจอยตัวนี้แตกต่างจากจอยตัวอื่นยังไงครับ เพราะเขามีปุ่มเสริม macro มาให้ครับทุกคน มีมาให้ถึง 4 ปุ่มด้วยกันถือว่า full มากๆนะครับ แค่นั้นยังไม่พอยังรองรับระบบ vibration ครับ หรือระบบสั่นมาให้ด้วย ให้อารมณ์ระหว่างการใช้งานแน่นอนนะครับ ถัดมาคือส่วนของคู่มือการใช้งานนะครับ ตรงนี้ทำไมถึงเป็นจุดเด่นครับ เพราะว่าคู่มือของเขาเนี่ยนะครับบอกวิธีการเชื่อมต่อการใช้งานแบบละเอียดยิบมากๆครับ พร้อมการตั้งค่า macro ต่างๆ มีสอนหมดเลยในคู่มือการใช้งาน ฉะนั้นใครที่ได้ไปเนี่ยไม่ต้องกังวลและไม่ต้องกลัวนะครับ ผมหยิบมาเป็นจุดเด่นเลยเพราะมันเจ๋งมากๆนะฮะ สุดท้ายการ support ตัวจอยตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้ง Windows Nintendo Switch Mobile ได้ทุกระบบปฏิบัติการเลยนะครับ สีที่วางขายในท้องตลาดปัจจุบันจะมี 2 สีด้วยกันนะครับ คือสีขาวและสีดำเลือกตามใจชอบเลยนะฮะ พร้อมการรับประกันตัวนี้รับประกันถึง 2 ปีเต็มจากทาง GameSir เลยนะครับ และนี่คือส่วนของสเปคการใช้งานทั้งหมดนะครับ ผมรวบรวมข้อมูลทั้งหมดให้หมดแล้ว ฉะนั้นใครจะดูสเปคก่อนเข้าไปดูแบบจัดเต็มสำหรับรีวิวนี้ สามารถกด pause และดูข้อมูลกันก่อนได้นะฮะ เริ่มจากตัวกล่องกันก่อนนะครับ ตัวกล่องเนี่ยมีความเป็น two-tone มากๆนะครับสองสีเลยคือสีดำกับสีแดงตัดกัน และมีความเป็น gaming มากๆ สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างครับ เริ่มจากส่วนแรกคือตัวจอยมีมาให้แน่นอนนะครับ GameSir T4 Pro ครับ ต่อมาคือส่วนของ Receiver นะครับมีมาให้ด้วย ตัวนี้มีตัวเชื่อมโทรศัพท์มาให้ด้วยนะครับ บวกกับสาย Type C สุดท้ายคือคู่มือการใช้งานตัวนี้ผมย้ำเลยว่าเก็บไว้ให้ดีนะครับ เพราะมีข้อมูลต่างๆ เยอะมากๆในคู่มือตัวนี้ทั้งการเชื่อมต่อและการตั้งค่าปุ่มต่างๆ แบบจัดเต็มนะฮะ ดีไซน์การออกแบบของเขาเป็นยังไง เริ่มจากชนิดของตัวจอยกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นจอย gaming ที่เรียกว่าครอบจักรวาลเลยนะครับ เพราะมันสามารถใช้งานได้หลากหลายแพลตฟอร์มมากๆ และ connect ได้หลากหลายระบบการเชื่อมต่อมากๆนะครับ ตัวปุ่มมีทั้งหมด 22 ปุ่ม ผมย้ำเลยนะครับ 22 ปุ่มคือมันเยอะอะไรขนาดนั้น โอ้โห ที่ผมพูดนี่คือรวมปุ่ม custom แล้วนะครับ คือถือว่าเป็นจอยที่ปุ่มเยอะมากๆ เยอะพอสมควรเลยนะครับ ปุ่มที่พิเศษที่สุดคือส่วนของ Custom Macro นะครับ ในส่วนนี้ที่ตัวจอยเนี่ยเขามีมาให้ถึง 4 ปุ่มนะครับ ในส่วนของด้านหลัง สามารถเปิดอ่านวิธีการตั้งค่าผ่านคู่มือการใช้งาน หรือดูคลิป Official ของทางแบรนด์ได้เลยนะครับ ดีไซน์การออกแบบของเขาเป็นยังไงครับสำหรับจอยตัวนี้ออกแบบมาเป็นรูปแบบดีไซน์พื้นฐานเดียวกันกับจอย Xbox และโค้งมนมากๆนะครับ ส่วนของ texture ของตัวจอยตัวนี้ด้านบนจะเป็นแบบเรียบนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นแบบสางมือนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มี texture ระหว่างการใช้งาน ฐานรองโทรศัพท์ตัวนี้มีมาให้ด้วยนะครับ เป็นแบบแยกเพื่อใช้งานกับโทรศัพท์มือถือ แล้วจอยตัวนี้เหมาะสำหรับใครครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้จอยที่ครบจบในตัวเดียวเลยแล้วราคาไม่แรงมากมีงบประหยัดนั่นเองนะครับ ไฟสัญญาณบอก status ต่างๆเนี่ยอยู่ในส่วนของด้านล่างนะครับ บอกโหมดการเชื่อมต่อทั้งหมดในส่วนนี้ พร้อมตัวจอยจะมีไฟ RGB มาให้ด้วยเท่มากๆ และสามารถปรับโหมดได้นะครับ ไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวไปปรับกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ปุ่มการเปิดปิดต่างๆ มีมาให้ไหมครับ ตัวนี้ไม่มีปุ่มแยก Off On มาให้นะครับ แบบเด่นๆ ปกติทั่วไป แต่ตัวนี้เปิดปิดได้ที่ปุ่ม Home นะครับ พอร์ตการใช้งานของตัวจอยเป็นรูปแบบ Type C นะครับ เสียบแล้วชาร์จพลังงานเข้าตัวจอยได้เลยนะฮะ วัสดุของเขาเป็นยังไงครับสำหรับตัวจอย จอยตัวนี้เป็นรูปแบบ ABS พลาสติกนะครับ น้ำหนักเบาไม่ได้หนักมากนะครับ ตัวสวิตช์เป็นปุ่มยางปกติ บวกกับค่าพลังงานตัวนี้นะครับ เป็นยังไงบ้าง ตัวนี้เป็นลิเธียมแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ 600 มิลลิแอมป์ครับ ใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ 12 ชั่วโมงเลยนะครับ ทุกคนชาร์จ 2 ชั่วโมง เมื่อแบตต่ำกว่า 15%ก็จะมีสัญญาณบอกที่ด้านหน้าของตัวจอยด้วยนะครับ ถัดมาเรามาดูในส่วนของการเชื่อมต่อและฟังก์ชันการใช้งานของตัวจอยบ้าง ไม่น่าเชื่อจอยมีฟังก์ชันด้วยนะครับ สามารถปรับอะไรยังไงได้บ้าง การเชื่อมต่อ receiver ตัวนี้กดไปที่ปุ่ม Y แล้วก็ปุ่ม Home นะครับ USB cable ตัวนี้ไม่ต้องกดปุ่มนะครับ เสียบสายและสามารถใช้งานได้เลยนะฮะ ส่วนของโหมดบลูทูธตัวนี้กดปุ่ม X นะครับ แล้วก็ปุ่ม Home ครับ ต่อมาคือส่วนของ Android ครับ ตัวนี้กดไปที่ปุ่ม B แล้วก็ปุ่ม Home ฮะ ในฝั่งของ iOS บ้างนะครับ ตัวนี้กดไปที่ปุ่ม A แล้วก็ปุ่ม Home นะครับสำหรับโหมดการปรับแค่นี้ยังไม่พอครับทุกคนเพราะตัวนี้สามารถปรับความสว่างของไฟและลูกเล่นไฟได้ครับ การปรับความสว่างของตัวไฟกดไปที่ LT RT และ R3 นะครับกดค้างไว้นะครับบวกกัน และทำการกดปุ่มขึ้นปุ่มลงนะครับ ปรับได้ทั้งหมด 5 ระดับด้วยกันสำหรับตัวไฟสามารถปรับตัวไฟได้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับถัดมาคือส่วนของ vibration นะครับ โดยการกดไปที่ turbo นะครับ และปุ่มขึ้นลง ปรับได้ทั้งหมด 5 ระดับด้วยกันนะครับสำหรับระบบสั่นนะฮะ ต่อไปเราลองไป test ในส่วนของตัวเกมกันบ้างนะครับ
Frag out. Enemy in sight. Target down. Reloading. Contact with enemy. Enemy contact. Tango down.
Hunter killer drone on standby.
Contact with enemy. Enemy down. Target down.
Predator missile awaiting orders.
สุดท้ายสำหรับใครที่สนใจนะครับ ลิงก์ทุกอย่างผมแปะให้ด้านล่างหมดแล้วในส่วนของ description สามารถสั่งซื้อสินค้ากันได้แบบจัดเต็มนะฮะ สุดท้ายอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ